ซอยไก่ซอยเนื้อ
ซอยหมูมีไหม หรือมีทุกอย่าง
นี่ซอยหมูนี่ไม่เคยเห็นเลยส่วนมากจะเป็นไก่
ไก่กับเนื้อใช่ไหม
ใช่
ไก่เป็นประเภทแบบน่องไก่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อย่าเลี้ยวมานะจ๊ะนึกว่าจะเลี้ยวหักขวา หนองหล่ม เอ๊
ขายแล้วเป็นที่อะไรไม่รู้อ่ะเราเด็กเลยนะ ไม่รู้อ่ะ เนี่ย
หนึ่ง
7 7บอกว่า
จดไว้
725เสาที่7
จดไว้จด
725เสา7 725ครับ7
สองเรือมา502ทางสี่
ขาลงข้างเดียว สัญญาณว่าไม่ติด
สวัสดีครับ
725ทำอะไรนะ
ครับ7
ขอรอขบวน9ลงคุณสอง
สอง
9แรงประทางครับข้ามก่อนรออีกเลยสอง
เดี๋ยวดูมันลงมา729/7
725ดิ
725/7ลำพูนอกล9 2
สองครับ
เครื่องกั้นอัตโนมัติที่สตล725/2
ครับ7
/7 /7 725/7นะขาไม่ลงข้างหนึ่งนะไฟไม่ว่า
ครับรับทราบครับ
แจ้งผู้เกี่ยวข้องด้วย นี่ สวัสดีครับสวัสดี <laughs> เอาเลยเอาเลย กาแฟ ชอบจริง ชอบถ่ายรูปรถไฟ อย่าบอกนะว่าเอากาแฟมาให้แล้วไม่เอานะ
วางยาไม่หลับไม่นอนเลย
จะนอนอยู่แล้ว โอ้รอบไปกี่แก้วแล้ววะเนี่ย
ลำพูน42มาง่า102ผ่านป่าเศร้า47ครับ
อุ้ยพอดี ตามเวลา2 2 9 4 7
ลำพูนลำพูน มาให้ชักหวีดอยู่บ้านอยู่ตรงไหน ชักหวีดด้วยนะคะพี่ทัศน์ ตอนหน้าเสาเลย สุขใจ โอ้ยสวยอ่ะ
เอาเดินหน้าไปพี่เหลืออีก4โบกี้ เหลือ3โบกี้นี่3โบกี้ เหลือ2โบกี้นี่2โบกี้ เหลืออีก1โบกี้นี่1โบกี้
ลงยากพี่
ต่อให้ดูได้เลยครับ61ครับ61ร้อยอีก102หยุดได้ครับหยุดได้
เอ้ย
เอ๊
ฟับฟับ ไอ้ได้นะไอ้ได้นะ ไอ้ได้ไอ้ได้ ฟับฟับ เออทะลวงละมึง
มองแมวแล้วพี่ไปเลยแหละ ไม่ถอยแล้วสถานีเดียวดีครับเอ๊ยังไม่กั้น
เอ้ ไอ้กัน
ทางแยก
แย่ ก้าวมาแล้วก้าวมาแล้ว
ดีครับดี
ดี 7:13
พอดีเลย
สวัสดีเชียงใหม่เจ้า รอกาแฟกันแล้วโอ้ตาแข็งหมดแล้ว โอ้ ต้องบอกทีหลังไม่เอาแล้วนะจะถึงแล้ว โอ้ยเจ็บเปรี้ยว
เออ ได้เป็นชาเขียวอะไรพวกนี้นะพอได้
โอ้ยนอนแล้ว
ชาเขียวชานมเย็น เฮ้ยทำไมไม่แต่งตัวเต็มยศไว้นึกว่าแต่งตัว
อะไร อะไรนะ
นึกว่าใส่เครื่องแบบเฮ้ยทำไมใส่เครื่องแบบนะ
เอาก็
มีนายเหรอ
ถูกต้องตามระเบียบ เขารู้ว่า ถ่ายคลิปอยู่เว้ย ถ่ายคน
เอฟอาจารย์สีนะครับ
นี้มานะมันถ่ายแน่เลย
ใส่
ทันไง
อ๋อ
เอารู้
ใส่เครื่องแบบไปรอเลยอ่ะ
สวัสดีเชียงใหม่เจ้าโอ้โห เหมือนหมอกไหม ไอคนนี้วิ่งเก่งมากเลยพี่ สวัสดีเปี้ยเลย
ไอ้คนเก็บเสา 9 10พนักงาน